ตื่นเต้น
วันนี้ครับ มาดูวิธีการชักยางในนะ ครับ ใต้เบาะ มีตรงไหนยัดก็ยัดเข้าไป นี่คือเฟรมนะครับนี่คือยางในนะครับ ไม่ใช่ห่อหมก
แจกทุกอันอ่ะ
ตื่นเต้นก็เลยกินเยอะ
มีหมายเลข 200
ลงทะเบียนกี่คน ไม่ลงทะเบียนเนี่ยที่มองเห็นนะ
100 กว่าคนนะ
100 กว่าอยู่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่เอกวันนี้
ครับก็ตื่นเต้นครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
โอ้ยยิ่งกว่าพร้อมครับเติมแชทแบตมาเต็มเลย
เต็ม 100 ไอ้ชาชาร์จแบตมาเต็มครับ ไม่รู้ว่าแบตคนหรือแบตอะไรนะเนี่ย เนินเล็กๆนะครับความชัน 11% ชันชิบหาย
12%
14แล้วของผมมา15แล้วเนี่ย เห็นไหม
ไปผ่อนเดี๋ยวไม่ได้
เหนื่อยโคตรๆครับ ดูวิวก่อนครับสวยงามมากครับ โอ้โห ทาง ยอดครับเนินนี้ 18% ครับสูงสุด พี่เอ็กซ์ไปไหนวะ ดูความชันซะก่อนครับ ลงรถมา <laughs> ให้ลงก็ปั่นต่อเรื่อยๆเบาๆอันนี้นะครับเราอยู่บนยอดเล็กนะครับ แล้วเราจะขึ้นอีกยอดใหญ่ๆยอดหนึ่งนะครับตอนนี้ อากาศดีมากๆครับ เดี๋ยวขอดูอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิตอนนี้ 26 องศานะครับ เปิดแอร์เมื่อคืนยังตั้ง 28นั่น แต่มีแดดอุ่นๆนะครับ มีแดดอุ่นๆ สวยงามมากครับ ยอดเลย ดูเสียงเครื่องยนต์ครับฟังเสียงเครื่องยนต์โอ้โห เดี๋ยวพี่เอ็กซ์จะ ไปซ้าย